สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ มีตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวนะครับ จากค่าย ENC แต่วันนั้นนะครับ ผมได้ทำรีวิวไปแล้วอัปเดตตอนปีใหม่นะครับ ว่า ENC ที่มาอีกหน้าตาตัวหนึ่งก็คือ ENC 302 จริงๆมันเป็นตัว original ที่ขายดีนะครับ ก็เพื่อนๆจะรู้จักกันในรุ่น CQB นะครับ ตัวนี้เป็น M4 CQB แต่วันนี้ ENC ได้ทำมาอีก part หนึ่งหรือว่าอีกรหัสหนึ่งนะครับ ปกติมันจะเป็น ENC 302 นะครับ แต่ตอนนี้มีอีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็เป็น ENC 302 ขีดนะครับ ขีดมี dash นะขีดหนึ่งเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะฮะ แค่กล่องของ ENC จากโรงงานมานะครับ เขาจะเขียนไว้ ตรงนี้นะครับ วันนี้ผมมีตัวเปรียบเทียบนะครับ ENC 302-1เราไปเอาตัว original มาอีกตัวหนึ่งก็คือนี่คือ ENC 302 และ ENC 302-1 เรามาประชาสัมพันธ์แล้วก็บอกกล่าวกันนิดนึงนะถึงความต่าง แต่เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะ ในส่วนของ ENC 302 มาให้ชมก่อน ขีดหนึ่งนะครับ 302-1 วันนั้นผมได้เปิดให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วว่าในคลิปวิดีโอรวมนะครับ คลิปอัปเดตสินค้าประจำเดือนนะครับ วันนั้นเราทำรีวิวไปแล้วนะครับ นิดนึงนิดนึง แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์นะครับ ว่ามันต่างกันยังไง อันนี้ก็คือตัวที่เราแกะวันนั้นแหละนะครับ จากที่ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูรีวิวมาก็จะรู้ว่า ENC 302 เนี่ย จากโรงงานนะครับ ก็จะมีแต่ปืนกับแมกกาซีนนะครับ เช่นเคย นี่คือตัว 1 ปืน 1 แมกกาซีน ก็จะมีแค่นี้นะครับ ขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับเนาะ กล่องก็จะมีคู่มือแล้วก็โปสเตอร์มาให้ 1 อัน นี่คือ ENC 302 นะครับ ขีดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ENC 302 ตัว original ตัวไม่มีขีดนะ 302 ธรรมดานะครับ ตัวแรกอะตัวแรกรุ่นแรก เหมือนภายในเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต้องพูดก่อนว่าภายในเนี่ยเหมือนกันทุกอย่าง แต่ภายนอกต่างกันนิดเดียวนะครับ แต่ก่อนหน้าก็มีลูกค้า request มาเหมือนกันนะครับว่า ให้ ทำรีวิวให้ดูหน่อยนะครับ มันมีภาพออกมาขีดหนึ่งขีดสองมันต่างกันยังไง พอผมมีออเดอร์เข้ามาปุ๊บ ก็เอามาทำรีวิวให้ชมกันนะครับ เหมือนกันนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนเท่านั้น นี่โอเคนะครับเหมือนกันไหม กล้องลองซูมดีๆนะครับ ตัวเนี้ย ENC 302-1นะครับ ตัวนี้ขีดหนึ่งตัวนี้ 302 ธรรมดานะครับ ตัวบน ดูดีๆนะครับ มา ใต้ไกมันจะบอกรหัสรุ่นอยู่ นะครับ ตรงใต้ไกเนี่ยจะเป็น ENC 302 และข้างล่างนี้ก็จะเป็น serial ของตัวปืน number นะครับ ใต้ไกเนี่ยเป็น ENC 302 เหมือนกัน แต่ไม่ได้บอกว่าขีดหนึ่งขีดหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่สิ่งที่ต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ สิ่งที่ต่างอย่างเห็นได้ชัดคือโลโก้นะครับ โลโก้หรือตัว marking นะดูตัวนี้ครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ อันนี้ขีดหนึ่งนะตัวนี้จะเป็นโลโก้ 5.56 นะครับ ก็เป็นโลโก้โค้ตาม้าธรรมดาทั่วไป แต่ตัวนี้เขาจะใช้โค้ AR15 นะครับ เห็นไหมฮะเขาจะมีตาม้าเหมือนกัน แต่ก็มีโค้ AR15 เพิ่มขึ้นมานะครับ ลายยิงลายตรง body เนี่ยที่กัดเลเซอร์มาต่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาพลิกดูด้านนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์คำเตือนเฉยๆนะครับ แต่พอมาดูตัว ขีดหนึ่ง เห็นไหมครับนี่เขาจะยิง เลเซอร์เป็นตัวหนังสือสกรีนสีขาวมาสกรีนสีขาวมาว่า MK18 โหมดนะครับ ก็จะมีแค่นี้ที่ต่าง นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต่างนะครับ กิ๊บจับลายกิ๊บจับนะฮะลายด้ามจับตัวนี้ ตัวนี้เขาจะใช้ กิ๊บจับของ AR15 หรือว่าตัวกิ๊บจับทรงพวก M16 A1 A2 A3 A4 ก็จะเป็นกิ๊บทรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกิ๊บทรง CQB M4 ธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็จะมีตรงร่องนิ้วนะครับ เห็นไหมฮะตรงร่องนิ้วให้จับ แต่นี้ก็จะเป็นร่องนิ้วจะใหญ่ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับ ส่วนชุดหน้านะครับ ทั้งหมดศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ พันท้ายเหมือนเดิมกันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็หลักๆก็เห็น 3 จุดก็คือ จุดที่ 1 โลโก้ AR15 จุดที่ 2 สกรีนสีขาว MK18 และจุดที่ 3 ก็กิฟนะครับ ส่วนภายในบอกได้เลยนะฮะ เหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเป็นเกียร์เวอร์ชัน Gen 2 เรือน hop นะครับ ก็เป็นเรือน hop โพวินเหมือนกัน นะฮะเรือน hop โพวินตัวสีฟ้าเหมือนกันนะ สีน้ำเงินเหมือนกัน ท่อก็เป็นท่อ285 นะครับ ปลอกลดแสงเหมือนกันชุดหน้าเหมือนกันสุดหน้าสุดหลัง เหมือนกันหมดนะครับ มีหูช้างเหมือนกันนะนี่คือ สิ่งที่ต่างนะครับ เดี๋ยว คลิปวิดีโอนี้อัปโหลดไปเพื่อนๆก็จะได้เข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ว่ามัน ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะหน้าตาเหมือนกันภายนอกเหมือนกันนะครับต่างกันนิดเดียว 3 จุดหลักๆแล้วอ่ะโอเคป่ะขออนุญาตเก็บตัว ENC 302 ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ต่อไปเรามาเข้าเรื่อง กันว่าถ้าชุดพร้อมเล่นนะครับ ชุดพร้อมเล่นจะมีอะไรบ้าง เพื่อนๆครับ เพื่อนๆสามารถ crop หน้าจอหรือว่าแคปหน้าจอนี่เองนะฮะ ชุดนี้คือชุดพร้อมเล่นนะครับ เหมือนที่บอกจากโรงงานมามีแม็กกับตัวปืน จะยิงได้จะเล่นได้ชุดต้องมีลูกกระสุนใช่ไหมครับ ลูกหนึ่งถุงโกลเด้นบอล4,000 นัดนะครับ ลูกอย่างนี้เลยฮะหนึ่งถุง4,000 นัด ลูกแท้โกลเด้นบอล หนึ่งถุงนะครับ จะต้องมีนะ หม้อแปลงชาร์จ กล่องชาร์จ balance เซลล์และที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ก็คือแบตเตอรี่นะครับเซตอย่างนี้คือเซตพร้อมเล่นนะครับ เวลา inbox หรือว่าสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยก็ มันต้องเป็นชุดอย่างนี้เนาะแต่ถ้าไม่เอาแบตไม่เอาตัวชาร์จไม่เอาลูกอะไร ขายหมดนะครับหมายถึงว่าเราสั่งซื้อหรือว่าทักเข้ามาเนี่ยเราขายให้หมดถ้าไม่เอาชุดอย่างนี้แต่โดยทั่วไปแล้ว เพื่อนๆที่สนใจสินค้าก็จะเอาทั้งชุดเนาะเพราะมันเป็นชุดพร้อมเล่น ตัวนี้เขาก็จะมีหม้อแปลงอยู่หนึ่งนะฮะหนึ่งตัว แล้วก็ตัว balance ชาร์จครับหรือว่ากล่องชาร์จ LED แล้วก็ตัวชุดสาย ขอโทษนะฮะ ตัวนี้เป็นชุดสายแจ็คนะครับ ชุดสายแจ็คที่ ใช้ ต่อกับเปิดฝากระโปรงรถยนต์แล้วก็ไปคีบแบตเตอรี่ครับต้องการแหล่งจ่าย 12 โวลต์นะครับกล่องนี้แต่ถ้าเป็นหม้อแปลงที่เสียบไฟบ้านทั่วไปก็จะแปลงไฟ 220 เป็น 12 โวลต์ DC นะครับจาก AC เป็น DC ก็เป็นชุดอย่างนี้นะฮะ วิธีการก็เอามาต่อ เวลาไปเสียบชาร์จนะครับไฟสีแดงจะขึ้นนะฮะ ไฟสีแดงจะขึ้นตรงนี้นะครับแต่พอไฟสีเขียวพอเสียบแบตเข้าไปปุ๊บไฟสีเขียวขึ้นถ้าไฟสีเขียวดับลงเมื่อไหร่คือแบตเตอรี่เต็มครับแบตเตอรี่ของ Firefox หรือแบตเตอรี่ 15C 1100 ตัวนี้แบตช็อกโกแลตตัวนี้ใส่ตรงแกนท้ายของตัวปืนนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเนาะแต่ข้อควรระวังของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็คือห้ามให้แบตเตอรี่หมด แบตมันอ่อนลงได้นะครับอ่อนลงได้แต่ห้ามให้หมดนะครับถ้าแบตหมด แล้วก็ทิ้งไว้สักวันหนึ่งหรือว่า2วันนะครับกลับมาชาร์จแบตอาจจะบวมนะครับดังนั้นควรจะมีไฟเลี้ยงตลอดไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้นะครับแบตเตอรี่แต่ควรจะมีไฟนะครับตลอดนะ แล้วก็ลูกกระสุน1ถุง 4,000 นัดอ่ะเดี๋ยวเรามาดู เพื่อนๆแคปหน้าจอก่อนครับถ้าสนใจนะครับแคปหน้าจอก่อนถ้าสนใจเซตตรงนี้ถ้าสนใจและชอบนะครับแคปหน้าจอไว้ ได้ภาพปุ๊บนะครับเพื่อนๆกดตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับกดตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีลิงก์ของ QR code สไลด์ขึ้นมานะครับมันจะเป็นลิงก์ QR code นะครับกดตรงลิงก์ QR code เข้ามา จะเจอกับโปรแกรมของ Line แอดนะครับ Line แอดแล้วก็ทักทายส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันในเรื่องของเซตราคานะครับขออนุญาตไม่พูดราคาในคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่แยกราคาให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ เราทำตามนโยบายของทาง YouTube นะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับเพราะว่าเรามีสื่อออนไลน์อยู่2ทางที่จะมาคุยกับลูกค้านะครับก็จะมีในส่วนของเพจร้าน M4 บีบีกันลำปางเพจนี้พิมพ์ชื่อภาษาไทยเข้าไปเลยนะครับ Facebook นะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Facebook นะครับก็พิมพ์ชื่อภาษาไทยเข้าไปว่าร้าน M4 บีบีกันลำปางนะครับถ้าเจอก็จะเป็นสติ๊กเกอร์สีเหลืองนะครับของช่างยนต์แล้วก็ กดถูกใจนะกดถูกใจตรงเพจเข้ามาแล้วก็ส่งข้อความมาคุยกันได้ในเรื่องของเซตราคานะครับส่วนคนที่เล่น Line ก็กดตรง QR code ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเจอกับ Line แอดนะครับ Line แอดนะแล้วผมก็จะทิ้งเป็นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับถ้าโทรมาหาผมก็ขออนุญาตโทรเป็นช่วงหลังเที่ยงเป็นต้นไปจนถึง3 ทุ่มนะครับเราจะมีเจ้าที่ทำงานอยู่นะถ้าโทรมาเช้ามากๆเราอาจจะ ไม่มีคนตอบไลน์ตอบรับโทรศัพท์นะครับต้องขออภัยด้วยเพราะร้านเราจะเปิดช่วงเที่ยงนะครับเที่ยงจนถึงเที่ยงบ่ายนะจนถึง3 ทุ่มนะครับโอเคน่าจะแคปหน้าจอกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ มาสามารถยังแคปหน้าจอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปทดสอบความเร็วกระสุนนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องความยาวกันก่อน ใน YouTube ผมทำหน้าที่ได้เพียงแค่รีวิวนะครับแต่เขาไม่ให้ผมพูดราคา ความยาวตัวปืน70 เซนนะครับ70 เซนถูกต้องนะครับหรือว่า27 นิ้วครึ่งนะครับความยาวทั้งหมดนะถ้าผมนะครับสไลด์ท้ายสุดออกอย่างนี้นะครับท้ายก็เขาก็จะมีตัว ระดับที่1นะครับนะฮะท้ายก็จะมีระดับที่1 2 3 4 5ก็คือเราชอบระดับไหนเราก็ปรับตามร่องไหลของเรานะ อันนี้เรายืดสุดเลยนะครับดูซิว่ามันจะยาวเท่าไหร่ฮะ ความยาวก็ยาวอยู่ที่ตัวนี้มันยาวสุดเนาะ70 70 18 79ครึ่ง79อ่ะ79ตีไป78ที่ผมมาวัดให้นี่เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอยากรู้ข้อมูลเรื่องความยาวนะครับเพราะว่า
8 ครึ่ง
บางคนเพื่อนๆบางท่านเขาจะไปหาซื้อกล่องกระเป๋าหรืออาจจะไปตัดกระเป๋าใส่ครับมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะบางคนก็มีกล่องนะกล่องกีตาร์กระเป๋ากีตาร์หรือว่ากล่องไมค์กล่องพวกลำโพงนะบางคนเขาเอามา adapt เป็นกล่องใส่ปืนนะแต่จริงๆเราก็มีขายนะครับกล่อง Solid Case นะครับมันจะยาวอยู่84 เซนแต่นี่ สบายๆนะ ความสูงเราวัดจริงๆจากตัว สัน กิฟจนถึงศูนย์หลังก็อยู่ราวๆ23 เซนนะครับ9 นิ้ว ถ้าเป็นแม็กกับสันหลังก็อยู่ราวๆ22นะครับความยาวไปแล้วเดี๋ยวเราดูน้ำหนักครับ เรามาชมเรื่องน้ำหนักกันบ้างฮะ น้ำหนักตัวปืนรวมแมกกาซีนนะครับ คุณบอสครับอ่านให้เพื่อนๆฟังหน่อย
2 กิโล 7 ขีดครับ
กำลังดีนะครับไม่
ไม่หนักครับ
หนักมากมาย2 กิโลกว่าๆ
พอสตับบี้เลย
พอซับดีแต่ body เป็นโลหะนะครับลืมบอกไป body นี้เป็น body โลหะนะครับงานจากค่าย NC body ก็คือ upper นะครับชุดบนนี้เขาเรียก upper ด้านล่างนี้เขาเรียก lower สามารถถอดสำหรับ service หรือว่าถอดออกจากกันได้ upper lower นะครับเป็น body โลหะนะครับทำมาจาก body โลหะที่ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับเป็นประเภทพวก zinc alloy นะครับดังนั้นมีอายุการใช้งานก็ค่อนข้างดีและยาวนานนิดนึงนะฮะถ้าเป็นชุดของตัวปืนนะครับชุดหน้าตัวนี้เป็นราง ISCQB นะครับชุดหน้าราง ISCQB ยาวอยู่7นิ้วนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังศูนย์หลังเป็นศูนย์หลังแบบตายตัวนะครับแต่ว่าสามารถปรับระดับยกขึ้นลงได้นะครับอันนี้ปรับซ้ายขวานะครับจะมีรูละเอียดกับรูหยาบ ปรับซ้ายขวานะครับเขาก็จะสไลด์ซ้ายขวา แล้วก็ ถ้าเป็นสูงต่ำก็บิดตรงนี้นะหมุนตรงนี้ นะ ศูนย์ตรงศูนย์หลังนี่ก็ยกขึ้นลงได้นะครับ ถ้าวันดีคืนดีอยากติด dot ไม่ชอบศูนย์หลัง ครับหมุนออกแล้วเอา dot มาวางได้ นะแล้วก็มองผ่านศูนย์หน้าได้นะ โอเคนะครับ ส่วนด้านหลังนี้เขาก็จะมีหูช้างสำหรับเกี่ยวสายนะครับสายห้อยคอนะครับ ให้มา โอเคนะครับ ท้ายนี่เขาเรียกท้ายเครนนะครับสไลด์เข้าออกแกนท้ายเป็นแกนท้ายอลูมิเนียม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เรามาติดตั้งแบตกัน จริงๆผมได้ทำรีวิว ENC 302 นะครับ ENC 302 ตัวทำตัวเนี้ยไปแล้วนะครับ ทำไปแล้วนะครับรีวิวเดียวกันนะครับใช้งานเหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างก็คือ อย่างที่บอก3จุดนะครับ3จุดตรง body นั่นเอง เดี๋ยวเรามาใส่ท้ายกันนะครับโทษทีใส่แบตที่ท้ายกันนะฮะจะสาธิตให้ดู วิธีการนะครับเพื่อนๆสไลด์เข้าออกใช่ไหมครับเวลาเราสไลด์ออกปุ๊บเราจะถอดใส่แบตผมแนะนำวิธีนี้นะเพราะมันเร็วดี กดนะฮะเราสามารถกดตรงนี้แล้วดึงออก แค่นั้นเองครับ แล้วเราก็จะเจอกับท้าย แจ็คเสียบเพื่อนๆเอาแบตเตอรี่ ตัวนี้ เสียบเข้ามาในแกนท้ายนะครับ เสียบมาในแกนท้ายแล้ว ต่อ แบบบวกลบให้เขา ลองฟังเสียงดูนะครับ โอเค ลูกเล่นมันก็จะมีเวลาเราขึ้นคันลังนะครับเดี๋ยวปิดฝาก่อนขึ้นคันลังปั๊บนะฮะแผ่นคัดปลอกก็จะเปิดออกส่วนตัวโบะหลอกนี้ก็จะถูกล็อกไว้ นะฮะถูกล็อกไว้โดย ตัวนี้ไม้แบตหรือว่าตัวโบะนะครับค้างโบะนั่นเอง ลักษณะอย่างนี้นะครับเวลาเรากด เพื่อนๆกดปุ๊บได้ยินเสียงเห็นไหมฮะผมขึ้นคันลังแล้วกดนะฮะเอาใหม่ฝั่งนี้ เวลาเราขึ้นคันลังนะครับปุ๊บเนี่ยเราจะเปิดค้างไว้พอเรากด ตัวนี้นะฮะ เขาก็ดีดกลับ แล้วก็ปิดฝากันฝุ่นอันนี้ทำเอามีไว้ทำไมนะครับเขาเรียกว่า เอาไว้ปรับ hop up ก็คือตัวนี้จะมีเป็นเฟืองหมุนนะครับถ้าเพื่อนๆหมุนลงด้านล่างครับลูกมันก็จะเหินนะฮะถ้าคลายนะครับคลายก็คือทวนเข็มมามันก็จะลูกมันก็จะ มุดและเหินปรับได้ตัวนี้เขาเรียก hop up hop up ก็คือการปรับ hop up สูงต่ำของลูกนะฮะก็มีแค่นี้ option ของตัวปืนนะ ส่วนตัวนี้ ตัวดันโบนี่เป็นตัวหลอกนะครับกดเล่นได้ไม่มีอะไรนี้เอาไว้กดเล่นๆนะฮะ โอเคนะครับส่วนฝั่งนี้ มันจะเป็นโหมดการยิงแบบ safe semi นะครับ semi คือทีนัดนะฮะ auto กดไกค้างกดไกค้างคุณก็จะ auto ปรับมาตรงนี้กด ก็จะเป็น semi นะครับส่วน safe ไกก็จะแข็งแต่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหมครับเอาใหม่ เวลาเราปืนมันเป็นเวอร์ชัน2019 นะครับเวลาเราเข้าโหมด safe นะครับดูฟังนะฮะโทษนะฮะ1 2เสียงนี้มักเกิดขึ้นตอนเข้า safe ในจังหวะที่เสียงนี้เกิดขึ้นก็คือสปริงนะครับ สปริงกับลูกสูบเขาติดค้างกับอยู่กับเฟืองบนอยู่ พอเราปลด safe นะครับพอเราปลดเข้า safe ปุ๊บ ตัว anti reverse หรือว่าตัวเบรกเฟืองจะถูกปลดยกตัวออกนะครับ ยกตัวออกโดยแผ่น silicon plate ตัวนี้ไปดันนะครับไปดันanti reverse ให้ดัน ตีกลับนะครับ ตีกลับปุ๊บก็ปล่อยให้เฟืองดีดตัวกลับในลักษณะอิสระนะครับทำให้ลูกสูบกลับไปที่สุดตำแหน่ง set zero หรือว่าตำแหน่งศูนย์นั่นเองนะครับหมายว่าลูกสูบกลับไปสุดนะครับสปริงคลายตัวครับเป็น ปืนเวอร์ชัน2019 ที่ทำออกมาออกแบบมาจากค่าย E&C เพื่อให้ปืนมีความแรงที่ไม่ลดลงนะครับบางทีการยิงในเวอร์ชันเก่าๆนี้อาจจะทำให้สปริงค้างในตำแหน่งที่ค้างครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ตัวปืนเนี่ย เราสมมติว่าเรายิงตำแหน่งค้างลูกสูบไว้สุดนะครับลูกสูบค้างลูกสูบกับเฟืองไว้สุด ปืนอาจจะมีความแรงลดลงนะครับอย่างเห็นได้ชัด แต่ในกรณีนี้เขาทำหรือว่าพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ไขจุดนี้นะ ก็เป็น option เสริม จากค่าย E&C นะครับใครที่ยังไม่เคยดูรีวิววิเคราะห์ gearbox ของ E&C ตัวเวอร์ชัน2019 นะครับ ลองกลับไปย้อนดูนะครับว่าเปิด gearbox นะครับ เปิด gearbox E&C 2019 อย่างนี้นะครับชื่อคลิปวิดีโอนะเราก็จะทำรีวิวไว้ โอเคปะเรากลับมาตรงใส่แบตเตอรี่นะครับ ใส่แบตเตอรี่ปั๊บอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็พับสายเองนะครับ มัน จะมีช่วงนะครับ ให้เราได้พับได้ประมาณนี้นะแล้วเราก็เอาดัน ครับกลับไปในแกนท้ายนะครับ สายไฟอาจจะดูพลุงพลังนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าสายไฟเป็นสายไฟซิลิโคน เอาพันท้ายกลับเข้ามาสวมนะครับ แล้วดึงตรงนี้ลงนะครับ ดึงลงปุ๊บแล้วดัน แค่นี้นะ เรียบร้อยแล้ว เราจะยิงได้นะครับ เราต้องมี ลูกกระสุนแกะเลย แกะใหม่เลยนะครับ ลูกกระสุน ลูกเป็นลูกบีบีกันนะครับ เม็ดพลาสติกมันๆขาวๆอย่างนี้ นะครับ ลูกเซรามิกนั่นเองนะครับ ลูกพลาสติกเคลือบสารเซรามิก เดี๋ยวเราบรรจุลงแม็กนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้มาดูใหม่ๆนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบผลงานฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ขอไลค์เยอะๆนะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำรีวิวออกมาให้ ชมเยอะๆ ปั่นลูกตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะลูกกระสุนขึ้นมาแล้ว ตัวนี้มันจะเป็นลานขดลวดนะครับ เวลาเราเกาขดลวดเขาจะขยายตัวออก เวลาเรายิงขดลวดเขาจะหดตัวกลับ ในจังหวะที่เขาหดตัวกลับเขาก็จะไปดันแผ่นดันลูกนะครับ ให้ดันลูกกระสุนเรียงขึ้นมาเป็นหลอดนี้นะ เป็นหลักการการดันลูกของแมกกาซีนเขานะครับแม็กอันนี้เขาเรียกแม็ก300นัดแม็กโม300นัดนะครับ ตัวนี้น่าจะมีลูกขึ้นมาแล้ว วิธีการเล่นนะครับ ก็ มีใส่แบตเตอรี่เข้าไปก่อนใส่แมกกาซีน แล้วเช็คนิดนึงนะครับ อาจจะถ้าแม็กไม่แน่น พอตอนเรากดยิงนะครับ แม็กมันจะร่วงลง ข้างนอกเขาแข่งรถกันเหรอ <laughs> วันนี้ข้างร้านมันจะเป็นผับนะครับ อาจจะมีเสียงดังนิดนึงช่วงนี้นะป่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบความเร็วกระสุนกันนะครับ ENC 302-1 นะครับ AR 15 โหมด body นะ มาดูความเร็วกระสุนนะครับ จากปากกระบอก ไม่น่าเกลียดนะครับ ก็ มาตรฐานก็ถือว่าโอเคนะครับ 300 ลงสนามได้
ลงสนามได้ครับ
396นะ จะดู auto นะครับ rate 15 บอล399นะครับ.7ก็ความแรงก็ไม่เกิน400หรือบางกระบอกที่เราแกะมาอาจจะเจอ400นิดๆนะครับ400ต้นๆนะ ก็เป็นได้นะครับเพราะเราเจอบางกระบอกก็ไม่แรงเบาแรงต่างกันอยู่แล้วนะ มาละความแรง400บวก400บวก เมื่อกี้ในชุดแรกๆอาจจะเป็นจาระบีเลย เป็นจาระบีเป็นซิลิโคนในลำกล้องก็อยู่ราวๆ400บวกนะครับ rate 15 16 ปอนด์เป็นมาตรฐานเดิมจากโรงงานของ ENC อยู่แล้วเพราะสปริงก็เป็นสปริงเบอร์110นะครับ เรียบร้อยครับ นิ่มดี เข้า safe นะ แล้วเวลาเราปลด magazine ออกนะครับเพื่อนๆสังเกตเดี๋ยวจะมีลูกร่วงออกมานะครับ เห็นไหม ลูกกระสุนก็จะหลุดมา อย่างนี้ 3-4 นัดเป็นเรื่องปกติของเขานะครับเพราะว่า ตัว หลอดกระสุนเขาถูกกดให้ลูกกระสุนเตรียมที่จะพร้อมยิงอย่างนี้นะครับเวลาเราถอดมันจะมีลูกกระสุนไหลออกมาเป็นเรื่องปกตินะครับต้องแจ้งก่อนเพราะมีเพื่อนๆเคยถามมาว่าตอนถอดแม็กออกมีลูกกระสุนร่วงมาทุกครั้งเลยปืนไม่ดีหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ENC 302-1 ตัวนี้นะฮะทางทีมงานร้าน M4 บีกันนะผมผู้รีวิวช่างยนต์ก็ต้องขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามีปืนสวยๆตัวใดมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมก็ฝากนะครับเหมือนที่บอกครับกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับที่สำคัญ กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปวิดีโอก่อนใครนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะสวัสดีครับ